สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวของยุโรปตะวันตกนะครับกำลังเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งกับรัสเซียอย่างจริงจังเนื่องจากประสบกับปัญหาในการยอมรับการสิ้นสุดของระเบียบโลกแบบขั้วเดียว ในขณะเดียวกันนั้นนะครับ ทางด้านนักการเมืองอาวุโสชาวเยอรมนีได้ออกมาประณามแผนการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพเยอรมนีผ่านระบบคัดเลือกแบบลอตเตอรี่โดยเยาะเย้ยว่าสิ่งที่ ว่านี้เป็นความหมกมุ่นของรัฐบาลต่อสงครามที่วาดภาพขึ้นแล้วก็สร้างความกลัวให้กับประชาชน ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมนั้นเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่ายุโรปตะวันตกนั้นกำลังเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งกับรัสเซียอย่างจริงจังเนื่องจากว่าประสบกับปัญหาในการยอมรับการสิ้นสุดของระเบียบโลกแบบขั้วเดียว โดยทางด้านฝั่งของเซอร์เกย์นาริกิน หัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียบอกว่าประเทศต่างๆทั่วยุโรปนั้นได้เพิ่มงบประมาณทางทหารนับตั้งแต่ความขัดแย้งในยูเครนปะทุขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยตกลงจัดสรรงบประมาณจำนวน แปดแสนล้านยูโรสำหรับวัตถุประสงค์ทางการทหารภายในปี สองพันสามสิบ ตามแผนการร่วมของสหภาพยุโรป นักการเมืองบางคนในกลุ่มประเทศสมาชิกก็เริ่มพูดถึงภัยคุกคามจากรัสเซียมากขึ้นรัสเซียได้ปฏิเสธว่าไม่มีเจตนาร้ายใดๆต่อรัฐสมาชิกของนาโต้ในทวีปยุโรปแต่เตือนว่าจะตอบโต้รุนแรงหากเกิดการรุกรานรัสเซีย ในการกล่าวสุนทรพจน์ที่การประชุมสุดยอดในเมือง ซามาคารของอุซเบกิสถานนาริกินนั้นเน้นย้ำนะครับว่าทุกฝ่ายต้องทำทุกวิธีทางเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านไปสู่ระเบียบโลกหลายขั้วเกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีสงครามครั้งใหญ่เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เขากล่าวเพิ่มเติมว่ายุโรปตะวันตกกำลังดิ้นรนในการปรับตัวเข้ากับความเป็นจริงใหม่และทางออกเดียวที่ผู้นำอย่างนายกรัฐมนตรี เยอรมนีอย่างฟรีดริช เมิร์ซประธานาธิบดีฝรั่งเศสอย่างเอ็มมานูเอลมาครงหรือว่าหัวหน้านักการทูตของสหภาพยุโรปอย่างคาจาคาลัสคิดออกก็คือการต่อต้านรัสเซียอย่างรุนแรงและการเร่งสร้างศักยภาพทางทหารของยุโรปโดยมุ่งเน้นไปที่ความขัดแย้งทางทหารครั้งใหญ่กับรัสเซีย คำกล่าวของหัวหน้า เอส วี อาร์ ของรัสเซียมองว่าการกระทำของสหภาพยุโรปและอังกฤษนั้นเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับสงครามซึ่งรวมถึงความพยายามในการติดตั้งอาวุธใหม่ให้กับกองกำลังนาโต้ในทวีปยุโรป การผลักดันให้ผลิตอาวุธเพิ่มเติมและการโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านรัสเซียที่เผยแพร่สู่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง เมืองหลวงในยุโรปตะวันตกนั้นกำลังประสบปัญหาในการหาทหารใหม่ที่มีสภาพจิตใจและร่างกายที่เหมาะสมท่ามกลางความเบื่อหน่ายและความไม่พอใจอย่างกว้างขวางต่อชนชั้นปกครองโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ นาริกินนั้นบอกว่ายังไม่มีความมั่นใจว่าทางด้านในส่วนของ เบลเยียม ฝรั่งเศสหรือว่าเยอรมนี หรือแม้แต่สหรัฐนั้นจะปฏิบัติตามพันธกรณีของตนหรือว่ามาตราห้าของสนธิสัญญานาโต้เนี่ยครับหากเกิดสงครามกับรัสเซียขึ้นนาริกินเน้นย้ำนะครับบอกว่าสหภาพยุโรปเข้าใจดีว่าหากปราศจากการมีส่วนร่วมของสหรัฐความหวังที่จะได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เหนือรัสเซียนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา ยังไม่มีความมั่นใจในฝั่งของ ชาติเหล่านี้นะครับ ทางด้านมาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็กล่าวนะครับว่ายุโรปตะวันตกนั้นกำลังทำทุกอย่างเพื่อทำให้ความขัดแย้งในยูเครนทวีความรุนแรงขึ้นพร้อมกับกล่าวหาผู้นำของประเทศในสหภาพยุโรปว่าเป็นมือสมัครเล่นที่ไม่เข้าใจผลลัพธ์ของการกระทำของตน ในขณะที่ทางด้านซาร่าวาเกนสคเนกนักการเมืองอาวุโสชาวเยอรมนีได้ออกมาประณามแผนการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพเยอรมนีผ่านระบบคัดเลือกแบบลอตเตอรี่โดยเยาะเย้ยสิ่งที่เธอเรียกว่าเป็นความหมกมุ่นของรัฐบาลต่อสงครามที่วาดภาพขึ้นกับรัสเซีย รัฐบาลเยอรมนีนั้นกำลังถกเถียงถึงแนวทางในการเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพเพื่อตอบรับคำเรียกร้องของนายกรัฐมนตรีฟรีดริชเมิร์ซที่ต้องการให้กองทัพเยอรมนีเป็นกองทัพภาคพื้นดินแบบดั้งเดิมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปรัฐบาลนั้นมีเป้าหมายที่จะขยายกองกำลังติดอาวุธของประเทศให้มีกำลังพลเพิ่มขึ้นถึง แปดหมื่น นายโดยมีการเสนอให้ใช้ระบบคัดเลือกแบบลอตเตอรี่หากจำนวนอาสาสมัครนั้นไม่เพียงพอซึ่งอาจนำไปสู่การบังคับให้ใช้เกณฑ์ทหารอีกครั้งซึ่งถูกระงับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ในการโพสต์บน TikTok วากินเนสนั้นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกรัฐสภายุโรปได้เยาะเย้ยแนวคิดลอตเตอรี่อย่างหนักโดยบอกว่ายินดีต้อนรับสู่บ่อนคาสิโนในสงคราม ที่ซึ่งชีวิตคุณคือเดิมพันพร้อมวิพากษ์วิจารณ์วาทกรรมของรัฐบาล ว่าอยู่ในภาวะสงครามกับรัสเซียและเรียกร้องให้มีกองทัพที่พร้อมรบที่เหนือกว่าที่จะเป็นผู้ชนะ เธอยังตั้งข้อสังเกตอย่างตรงไปตรงมาว่าเรื่องทั้งหมดนั้นมันเกินกว่าที่จะรับมือได้อาจจะมีใครควรอธิบายได้ว่านายกรัฐมนตรีผู้ยิ่งใหญ่ของเราฟังว่ารัสเซียนั้นเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์และสงครามกับมหาอำนาจนิวเคลียร์จะไม่ถูกตัดสินด้วยจำนวนทหาร วาเกนเฮเนกนั้นเน้นย้ำนะครับว่าความตื่นตระหนกเกี่ยวกับการรุกรานจากรัสเซียที่ถูกกล่าวอ้างนั้นเป็นเรื่องที่ไร้สาระเมื่อพิจารณาว่านาโต้มีจำนวนทหารมากกว่ารัสเซียถึงสามเท่าด้วยพลวัตอำนาจเหล่านี้ปูตินควรจะบุกโจมตีเราได้หรือเรา ไม่เกณฑ์ทหารหนุ่มสาว แปดหมื่น คนเข้าประจำการ พวกเขาก็ต้องการหลอกขายความคิดนี้ให้เราเป็นคนโง่จริงๆวาทกรรมของเธอสะท้อนถึงความเห็นที่ตรงกันข้ามกับแนวคิดกระแสหลักในเยอรมนีซึ่งรัสเซียเองนั้นก็ปฏิเสธอย่างต่อเนื่องถึงเจตนาที่ศัตรูต่อสมาชิกนาโต้หรือว่าสหภาพยุโรปและกล่าวว่าการตื่นตระหนกของตะวันตกเกี่ยวกับสงครามที่กำลังจะมาถึงนั้นเป็นเพียงโฆษณาชวนเชื่อที่ไม่มีมูลความจริงขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศอย่างเซอร์เกย์ลาฟรอฟได้กล่าวว่ารัฐบาลของยุโรปนั้นกำลังดำเนินการทางทหารที่อันตรายและอ้างว่าเยอรมนีนั้นกำลังก้าวเข้าสู่ในส่วนของโฟร์ดิสผ่านการขับเคลื่อนในการเสริมอาวุธครั้งใหญ่ ความขัดแย้งที่เกี่ยวกับแผนการเกณฑ์ทหารของรัฐบาลแสดงให้เห็นถึงความแตกแยกที่เพิ่มขึ้นในเยอรมนีเกี่ยวกับนโยบายความมั่นคงและการรับรู้ถึงภัยคุกคามจากทางด้านรัสเซีย ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับก็มียุโรปนั้นกำลังทำงานร่วมกับยูเครนนะครับเพื่อเตรียมข้อเสนอ สิบสอง ประการในการยุติสงครามกับรัสเซียในแนวรบปัจจุบันนะครับโดยล่าสุดนั้นก็บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยครับคณะกรรมการสันติภาพซึ่งมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐเป็นประธานจะทำหน้าที่กำกับดูแลการดำเนินการตามแผนที่เสนออย่างไรก็ตามรายละเอียดของแผนกำลังอยู่ระหว่างการสรุปและก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงและข้อเสนอใดๆก็ตามจะต้องได้รับความเห็นชอบจากสหรัฐซึ่งเจ้าหน้าที่ยุโรปอาจเดินทางไปสหรัฐในสัปดาห์นี้ ทั้งนี้ข้อเสนอดังกล่าวจะมีขึ้นได้เมื่อรัสเซียนั้นทำตามข้อตกลงหยุดยิงของยูเครนและสองฝ่ายให้คำมั่นที่จะหยุดยั้งการรุกคืบทางดินแดน ข้อเสนอดังกล่าวจะเป็นการกำหนดให้ ส่งตัวเด็กที่ถูกเนรเทศทั้งหมดกลับยูเครนและแลกเปลี่ยนตัวนักโทษยูเครนจะได้รับหลักประกันความปลอดภัยรวมถึงเงินทุนสำหรับซ่อมแซมความเสียหายจากสงครามและยูเครนนั้นจะได้รับช่องทางในการเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปขณะที่มาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียจะค่อยๆยกเลิกส่วนเงินสำรองของรัสเซียที่ถูกธนาคารกลางอายัดไว้ สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐจะถูกส่งคืนก็ต่อเมื่อรัสเซียตกลงจะสนับสนุนการฟื้นฟูยูเครนหลังสงครามและข้อจำกัดเหล่านี้มีโอกาสกลับมาได้อีกหากว่ารัสเซียนั้นโจมตีประเทศเพื่อนบ้านอีกครั้งนอกจากนี้รัสเซียและยูเครนจะต้องเข้าสู่การเจรจาเกี่ยวกับการปกครองดินแดนที่ถูกยึดครอง ขณะเดียวกันนั้นเซเลนสกี้ได้กล่าวในแถลงการณ์นะครับว่าการพบปะกับโดนัลด์ทรัมป์ถือเป็นความสำเร็จและ เพราะเพราะสามารถทำให้ทรัมป์แสดงจุดยืนสนับสนุนการหยุดยิงตามแนวทางปัจจุบันได้ถึงแม้ทรัมป์นั้นจะเคยเปลี่ยนแปลงถ้อยแถลงเกี่ยวกับยูเครนอยู่บ่อยครั้งก็ตาม แต่หลังการประชุมกับทางด้านเซเลนสกี้ทรัมป์ก็ได้ประกาศสนับสนุนแนวคิดที่ให้เริ่มการหยุดยิงจากเส้นแบ่งที่กองกำลังของทั้งสองฝ่ายยึดครองอยู่ในปัจจุบันซึ่งเป็นจุดที่สอดคล้องกับฝั่งยูเครนและพันธมิตรตะวันตก เซเลนสกี้ยังได้แสดงความเห็นเพิ่มเติมว่ารัสเซียเริ่มสนใจการทูตน้อยลงโดยอัตโนมัติเนื่องจากว่าการเลื่อนการตัดสินใจของรัฐบาลสหรัฐเกี่ยวกับขีปนาวุธโทมาฮอคสำหรับยูเครนอย่างไรก็ตามตนเห็นว่าโทมาฮอคคือการลงทุนที่แข็งแกร่งในด้านการทูตเพราะยิ่งยูเครนมีขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลมากขึ้นเท่าใดรัสเซียก็จะยิ่งมีความเต็มใจที่จะยุติสงครามมากขึ้นเท่านั้นตนจึงจะมีการหารือเพิ่มเติมเกี่ยวกับพันธมิตรยุโรปและสหรัฐเกี่ยวกับอาวุธพิสัยไกลต่อไป นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เข้ามาแล้วก็สนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าคุณผู้ชมนั้นสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองหรือสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ